แซ่บเลยเด้อ
นี่
มาหนักสั่งเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จอบอมเบิง ครับผมเต็มเลยคน เดี๋ยวบ่ได้กินตัวนี้เกือบมากว่าท่าน ครับเจ๊อ้นแนะนำตัวนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะร้านเจ๊อ้นไก่ย่างวิเชียรนะคะ
เปิดที่นี่มานานยังครับ
เปิดมา3 ปีแล้วค่ะ มีร้านเราก็มีร้านไก่ย่างส้มตำปลาเผา มี คือ หลักของเราคือร้านของเรายังมีเหลาทะเลตำกุ้งสด
ครับ
แล้วก็มีต้มแซ่บมีก้อยมีน้ำตกหมูนะคะใครอยากชิมมาแวะเลยค่ะ
อย่างไก่ย่างนี่วันหนึ่งขายได้ประมาณกี่ตัวครับ
วันหนึ่งก็วันละ40-50ตัวค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะได้เยอะไปหน่อยค่ะแต่ว่าวันธรรมดาลูกค้าก็เยอะมากค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะลูกค้าเยอะ
แล้วปลาเผาล่ะครับ
ปลาเผาวันหนึ่งเราไม่เน้นปลาค่ะวันหนึ่งก็15ตัวเพราะเราเน้นไก่ย่างค่ะ
อ๋อครับครับ สูตรที่ว่าลูกค้ามาร้านนี้ต้องสั่งเมนูไหนครับ
เมนูตำเหลาทะเลไก่ย่างปลาเผาค่ะ ส้มตำเป็นหลัก
ปลาร้านนี้เรามิกเองใช่ไหมครับปลาร้าสูตร
ใช่เราทำเองค่ะไก่เราก็ทำเองค่ะ
อ๋อหมักเอง
หมักเองทำเองค่ะแล้วก็เหล็กย่างเราก็ล้างทุกวันค่ะ สะอาดค่ะ
ครับฝากเชิญชวน ลูกค้าหน่อยครับ
อ๋อขอฝากลูกค้าทุกท่านนะคะที่ชาวกาฬสินธุ์หรือว่าต่างๆแวะมาร้านเจ๊อ้นไก่ย่างวิเชียรได้นะคะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่6 โมงถึงบ่าย 3ค่ะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ
อ๋อครับ ฝากถึงไอ้สจบอมหน่อยครับ
ฝากถึงสจ.บอมขอบคุณมากนะคะสจ.บอม ที่ฝากเสื้อมาให้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะพี่